สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องของการทำธุรกิจหรือตลาดออนไลน์นะครับ แต่ว่าจะเอารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ที่ ผมเพิ่งเปิดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ Youpik แล้วตื่นเต้นนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเอามาเป็นสินค้า youpik Choice ได้ นะครับ ซึ่งแปลกใจมากเลย เพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเพิ่ง เอามาลงขายได้ประมาณต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนของเดือนอ่า ต้นเดือนประมาณต้นเดือน กันยานะครับ แล้วก็ตอนนี้มาเป็นสินค้า youpik Choice นะครับ ก็คือเป็นตัวตัวนี้นะครับ เป็นตัวเซรั่มณัชชานะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่ เป็นสินค้าซิงเกิลแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นสินค้ากระแสที่อยู่บนโลกออนไลน์ แล้วก็อยู่ในโซเชียลมีเดียที่ตอนนี้มีคนซื้อและขายเยอะมากนะครับ ตัวเซรั่มเองเนี่ยจะใช้ดีมาก ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ ตัวตัวเซรั่มณัชชาเนี่ยผมก็ใช้อยู่แล้วก็ ใช้ดีนะครับ เพราะว่าด้วยตัวของเซรั่มเขาเนี่ยมันจะซึมซึมแบบซึมเข้าในในตัวของ อ่า การใช้งานเนี่ยของร่างกายของคนเนี่ยนะครับ ได้เร็วมาก ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ แต่ข้อดีคือตอนนี้ มีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะครับเขาเอามาลงขายใน Youpik นะครับ แล้วก็ เขาก็นะครับเอามาเป็น youpik Choice อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้สินค้าตัวนี้ สอง ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้สินค้าตัวนี้อยู่แล้ว แล้ว ช็อปสินค้าออนไลน์จาก Shopee กับ Lazada อยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำครับ ลองลองมาช็อปสินค้าตัวนี้ซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ย ทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วคุณก็ไปซื้อสินค้าแล้วก็ ไปเป็น youpikker แล้วก็ซื้อสินตอนนี้นะครับ ในสินค้าใน Youpik เนี่ยเขาจัดดีล เก้าจุดเก้าเก้าเก้า ใช่ไหมครับ โปรโมชั่นเยอะมากแล้วก็ตอนนี้มีคูปองนะครับ เป็นคูปองเงินสด อ่าไม่ได้เป็นคูปองเงินสด เป็นคูปองเพื่อเอาไว้แลกซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านบาทนะ นี่คือบอกแบบนี้เลย หนึ่งล้านบาท คูปองมีทั้งวันนะครับ คุณอยากรู้ว่าคูปองอันนี้เป็นยังไงนะครับ อยู่ที่ไหนให้ติดตามที่ช่องผม ผมจะเอาลงตลอด คูปองมาใหม่ ผมเอาลง คูปองมาใหม่ ผมเอาลง โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คูปอง ประเด็นก็คือคูปองเนี่ยสามารถแลกซื้อสินค้าได้เยอะ เมื่อกี้ผมซื้อทีวีไปตัวเอ่อเครื่องหนึ่ง ทีวีเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ของ ที ซี แอล แล้วกันนะครับ สามสิบสอง นิ้วราคา สองพัน สองพันเก้าร้อย บาท เหลือแค่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาด แต่ว่าที่ตื่นเต้นอย่างที่บอกคือ เซรั่มณัชชาไม่น่าจะมาเป็น youpik Choice ได้ แต่มีคนเอามาทำเป็น youpik Choice เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์ ผมบอกเลยว่าจังหวะเนี้ย เป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ จะมีคนช่วยคุณทำตลาด โดยที่คุณไม่ต้องลง ad หรือยิง ad เลยเนี่ย เป็นหลักล้านคนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้า แล้วก็สินค้าใน youpik ตอนนี้มีอยู่ล้านกว่ารายการ หนึ่งล้านกว่ารายการนะครับ แล้วก็เริ่มมีแบรนด์เอาสินค้ามาลงขายเนี่ยนะครับ เยอะขึ้น โดยเฉพาะแบรนด์ที่เป็นสินค้าซิงเกิลแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์ จะเป็น dealer หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้อง รีบตัดสินใจนะครับ อย่ามัวแต่คิดเยอะ เพราะว่าในยุคนี้คุณยิง ad สู้ Facebook ไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรรู้ปะ Facebook แม่งบล็อกทุกวัน โคตรพ่อโคตรแม่บล็อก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 ไม่รู้บล็อกอะไร วันนี้มีน้องที่รู้จักกันนะครับ ทำแคมเปญยิง ad ยิง ad หนึ่งร้อย ad ใน Facebook แม่งบล็อกทุกตัว แล้วคุณคิดว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยิงหนึ่งร้อย ad เนี่ยที่มันบล็อกเนี่ย แล้ววันนี้เป็นดีลเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับ คุณเสียหายปะผมบอกเลยว่าเสียหายมากนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะ ก็เพราะว่า ad มันปิดไง คุณขายไม่ได้ แต่ว่าคุณเอาของมาขายใน Youpik เนี่ย มีคนช่วยคุณทำตลาดหลักล้านคน เอาง่ายๆหลักล้านคน เพราะว่าแอปพลิเคชันของมันมีการโหลด อยู่ตลอดเวลา แล้วมีคนทำตลาดเนี่ย เยอะมาก คุณไม่ต้องจ้างใครทำเลย ถ้ายิ่งสิ่งเนี่ย อย่างมีคนเอาเซรั่มณัชชามาลงเนี่ย เออแม่งทำตลาดถือว่าฉลาดนะ เพราะว่าอะไรครับ เขาจะได้ยอดไง ยอดจากการขายสินค้ายอดจากแบรนด์ ยอดจาก แผนการตลาด ของ youpik ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นจังหวะที่คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ คนที่ขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย น่าที่จะกระโดดเข้ามา แล้วใครอยากได้กำไรสิบเท่าจาก youpik นะครับ add มาหาผม add มาคุยกัน นะครับ ต้องรีบนะครับ เพราะว่าจำเป็นที่คุณจะต้องอัปเกรดตัวคุณเองเป็น youpikker ก่อน ซึ่งตอนนี้มันเป็น youpikker สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่คุณสามารถสร้างกำไรมากกว่า ที่คุณคิดถึง สิบ เท่าตัว นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับ รีบมาแล้วก็ใครอยากทดลองใช้ตัวเซรั่มณัชชา อันนี้คือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ อ่าผมสั่งมาจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ สั่งมาจากกล่องแบบนี้เลย อันนี้คือตัวแทนจำหน่ายเขาส่งมานะครับ เป็นของเซรั่มณัชชา นะครับ แพ็กเกจจิ้งเนี่ยก็ก็มีแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวหลาย ๆ ท่านจะบอกว่าเอ้ยของปลอมหรือเปล่า จริง ๆ สินค้าที่ขายในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ มันไม่มีปลอมหรอกครับ มันเพราะแต่ที่มันดูปลอมเพราะว่า แพ็กเกจจิ้งของแต่ละแบรนด์เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ถูกต้องไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สีมันอาจจะเปลี่ยน อันนี้สั่งจากแอป นะครับ อันนี้ซื้อจาก แบรนด์ เห็นไหม เหมือนกันไม่ต่างกัน โลโก้เนี่ยนะครับ อาจจะต่างกัน โลโก้อาจจะต่างกันนิดเดียว นะครับ เพราะว่าแต่ละล็อตในการทำเนี่ยโลโก้ไม่เท่ากัน ตัวอักษรไม่เท่ากัน อะไรต่างๆไม่เท่ากัน อันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยนิดนึงนะครับพอดี หิวข้าวด้วยนะครับ วันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เลยแวะมานั่งทำวิดีโอเล่นๆ ให้กับเพื่อนๆเอาไปดูกัน เพราะว่า เห็นตัวเซรั่มณัชชามันมีขายเป็น Youpik Choice แล้วตื่นเต้น ก็เลยเออมานั่งทำวิดีโอดีกว่านะครับ แล้วก็กินไปด้วยนะครับ อ่าเนาะฝากเอาไว้นะครับเซรั่มณัชชาใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเซรั่มณัชชา ลงทุนเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณขายเซรั่มณัชชาได้ไม่จำกัดไม่ต้องสต็อกด้วย ใครอยากขายสินค้ากระแสตัวนี้ บอกเลยว่าต้องรีบมาเป็น youpikker นะครับ รีบๆเลยนะครับ อย่าช้าเพราะว่ามีแค่ สอง วันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้เท่านั้น หลังจากนั้นคุณไม่มีโอกาส เป็นตัวแทนจำหน่าย เซรั่มณัชชาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวจะพามาดูของกินก่อนนะครับ บอกเลยว่าหิวนะครับ นี่ อ่า มุมนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าส้มตำนะครับ <laughs> อันนี้ผมกินทุกวัน เอ้ยไม่ใช่ทุกวันทุกสัปดาห์นะครับ ร้านน้องอ่าอยู่ร้านร้านน้องจะอยู่ตรง อ่าโรงเรียนอนุบาลบึงเจ้าฉานะครับ พอดีผมมาส่งลูกด้วย แล้วผมก็มานั่งกินเบียร์ด้วย <laughs> แล้วก็นั่งกินส้มตำด้วย นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าผมทดลองกินมา เกือบทุกอย่างแล้ว แล้วก็ถูกปากแล้วก็มีเพื่อนใน Facebook ก็เคยแอบมากินนะครับ มีหลายท่านแอบมากินบอกเลย เพื่อนใน Facebook ผมก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าทำงานอยู่เป็นทำงานอยู่อบต อ่าอบตอยู่โพธิ์ทอง แต่ว่าขับรถมากินที่นี่ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่อมหมูนะครับ มีอันนี้ตำป่านะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอ่ายำยำทะเลนะครับยำรวมมิตรทะเล แล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากให้ให้ท่านดูก็คืออันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นยำไส้ตาลซึ่งผมจะกินทุกวันนะครับ อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยนะครับ อ่ะ เนาะ โอเค ก็ ฝากเอาไว้นะครับ ตัวเซรั่มณัชชา ตอนนี้มันเป็น Youpik Choice ได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครอยากขายเซรั่มณัชชาที่ ไม่ต้องสต็อก เพราะปกติคุณจะต้องสต็อกเซรั่มณัชชาเนี่ยอย่างน้อยเป็น ห้าสิบหกสิบ ขวดใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่ต้อง คุณสมัครเป็น youpikker นะครับ Youpik Choice เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายเซรั่มณัชชาได้แบบไม่จำกัดไม่ต้องสต็อก ส่วนจะขายยังไงไม่ต้องสต็อก เดี๋ยวค่อยมาคุยกันหลังไมค์ขอแค่คุณต้องรีบสมัครแล้วสั่งซื้อสินค้าเซรั่มณัชชานะครับ สองขวด สองขวดนะ ดูให้ดีดูที่มือผมนะครับ สองขวด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน youpik นะครับ คุณจะได้รับส่วนลด สามสิบ บาท เท่ากับคุณสั่งซื้อเซรั่มณัชชาเพียงแค่ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และเจอกันใน Youpik Choice สวัสดี สวีดัตแล้วเจอกันสวัสดีครับ